จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเอกที่นอนโคม่าอยู่เก้าเดือนจะต้องไปช่วยน้องเมีย ที่ถูกคุมขังอยู่ในคุกพร้อมกับสามีที่ทำความผิด เอ้ยสามีเขานี่เป็นคนมีอำนาจมากสามารถเอาลูกกับเมียเนี่ยไปอยู่ในคุกได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่อง The Extraction ภาคสองนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะรับฟังสปอยครับให้กดปิดคลิปนี้แล้วก็ไปดูนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้มันมากนะครับสำหรับภาคสองของเราเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาเริ่มกันได้เลยนะครับสำหรับฉากแรกนะครับที่พระเอกเนี่ย ต่อจากภาคหนึ่งเลยก็ตกจากสะพานตึ้มลงไปนึกว่าจะตายแต่ก็โผล่ขึ้นมานะครับนิกเพื่อนของเขาเนี่ยก็มาช่วยเหลือไว้ได้แล้วพากันไปรักษาตัวที่ประเทศดูไบ ซึ่งการรักษาเนี่ยใช้เวลา นานถึงเก้าเดือนนะครับที่พระเอกนอนโคม่าอยู่ อยู่มาวันหนึ่งพระเอกก็กระพริบกระพริบตา ตอนที่นางพยาบาลกำลังเฝ้าอยู่แล้ว นี่ก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับส่วนสำหรับพระเอกเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห ไม่ดีใจเอาซะเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตื่นขึ้นมาทำไมทำไมไม่เตะตายไปซะประมาณนี้เลยนะครับอารมณ์ของพระเอก เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วแต่นิกก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยมันต้องเหตุผลสิที่เธอตื่นขึ้นมา ว่ามันเป็นเพราะอะไร พอรักษาตัวกันกายภาพบำบัดกัน พอพระเอกเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนิกเนี่ยก็พาพระเอกเนี่ยไปพักที่ ประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นกระท่อมร้างนะครับซึ่งห่างไกลผู้คนมาก พระเอกเนี่ยก็ได้รับกล่องกล่องนึงนะครับจากนิกซึ่งมันเป็นความทรงจำของตัวเขาแล้วก็ ภรรยาและลูกซึ่งลูกเขาเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับอยู่ได้ไม่กี่วันพระเอกหลังจากกลับจากตลาดก็เจอผู้ชายลึกลับคนหนึ่งเข้ามาหาเขาและก็ มาชวนเขาไปทำงานชิ้นหนึ่งซึ่งพระเอกก็ปฏิเสธแน่นอนครับเพราะว่าไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่ผู้ชายคนนี้ ก็บอกเหตุผลว่างานเนี้ยเขาควรจะรับเพราะว่าคนที่แนะนำงานให้เขาเนี่ยคือเมียเก่าของพระเอกนั่นเองโอ้ และคนที่ จะต้องไปช่วยเนี่ยก็บอกแล้วนะครับนั่นคือ น้องสาวของ เมียเก่าซึ่งคนเนี้ยพระเอกก็รู้จักดี และอยู่ในคุกนั้นนะก็มี หลานของเขาด้วยอีกสองคน ซึ่ง ซูราฟกับเดวิดเนี่ยเดวิดก็คือสามีที่อยู่ในคุกนะครับซูราฟก็คือพี่ชายของเดวิดซึ่งเป็นคนที่มีอำนาจมากนะครับ ก่อนหน้านี้ซูราฟก็เรียกน่าจะเป็นผู้ว่าการรัฐหรือว่าผู้การอะไรสักอย่างนะครับเข้าไปคุย แล้วก็ถามคำถามว่า เนี่ยนายเป็นคนที่เซ็นเอกสารให้เดวิดเนี่ยติดคุกอีกสิบปีใช่ไหมซึ่งผู้ว่าการรัฐก็บอกว่ามันจำเป็นเพราะว่าไอ้เดวิดเนี่ยมันโยนปปส ลงจากตึกนะครับโอ้โหอะไรจะโหดเหี้ยมขนาดนั้นซึ่งไอ้สุราฟเนี่ยก็ไม่ฟังอะไร ฆ่า ผู้ว่าการรัฐคนนี้ทันทีนะครับพร้อมกับผู้ติดตามโอ้โหนี่แสดงถึงอำนาจที่เขาแบบเฮ้ยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยฆ่าคนของรัฐบาลแบบสบายๆชิวๆเลยนะครับ ซึ่งสุรับกับเดวิดเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ ค้ายาแล้วก็รับจ้างฆ่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็รวมพลมาโอ้โหคือมันใช้ความสามารถแบบ สั่งสมมานานอะแล้วคนแต่ละคนที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบพวกทหารนะครับซึ่ง รักกันมาก แบบนับถือกันแบบเป็นพี่เป็นน้องเหมือนลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะครับทีเนี้ยพระเอกที่จะต้องมาช่วยเหลือน้องเมียเนี่ยโอ้โหก็ต้องเจอศึกหนักแหละ ก็ โทรไปหานิกนะครับซึ่งนิกก็ สงสัยว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอเพราะนายเพิ่งฟื้นจากความตาย นะครับนายตายไปแล้วเมื่อเก้าเดือนที่แล้วก็แต่พระเอกก็บอกว่านี่ไงสาเหตุที่เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันเพราะเรื่องนี้นี่เอง นิกก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับซึ่งความจริงแล้วพระเอกก็ยังปิดบังอยู่นะครับว่านั่นคือน้องเมียเขาที่ต้องไปช่วย แล้วก็ตัดมาที่ฉากที่พระเอกต้องเข้ามาที่คุกเลยนะครับ ก็มีการวางแผนกันอย่างดีนะครับแล้วมีรถหุ้มเกราะไปด้วยสามคัน พระเอกบุกเข้าไปเนี่ยคนเดียวนะครับพยายามจะทำให้มันเงียบที่สุด พระเอกก็เข้าไปตามเส้นทางที่ ได้จ่ายเงินเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะครับพอเข้าไปถึงข้างในสุดเนี่ยก็พยายามที่จะให้เงียบที่สุดพาเด็กออกมานะครับแต่บังเอิญเด็กผู้หญิงนะครับหลานเขาเนี่ยทำตุ๊กตาหล่นพระเอกก็เหยียบทันทีนะครับแต่มันก็ยังมีเสียงแก๊กของตุ๊กตานะครับ ทำให้ นักโทษในคุกเนี่ยรู้ตัวแล้วก็ผิวปากวิวต่อเนื่องกันครับคือ เขารู้ว่ามีคนแหกคุกนักโทษทุกคนก็พยายามที่จะแหกคุกออกมาเหมือนกันโอ้โหทีนี้เกิดความวุ่นวายกันใหญ่พระเอกก็ เข้าไปตามช่องต่างๆนะครับคือพยายามที่จะหนีนั่นแหละแล้วสุดท้ายก็มาตามเส้นทางที่ yes นะครับน้องชายของนิกเนี่ยบอกไว้ พอเขากำลังจะปีนขึ้นไปบนข้างบนเนี่ยมันจะโผล่ไปที่ถนนพอดีส่งเด็กคนแรกขึ้นไปคนที่สองขึ้นไปกำลังจะส่งน้องเมียนี่ขึ้นไป ไอ้ดาวิดเนี่ยก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับเอาเหล็กฟาดตั้มมาเขาเต็มๆนะครับโอ้โหไอ้ดาวิดเนี่ยกะจะฆ่าเมียตัวเองเลยนะครับ แต่ก็ไอ้ ไทเลอร์พระเอกของเราเนี่ยก็ช่วยต่อสู้กันโอ้โหสูสีกันมากเลยแต่สุดท้ายแล้ว ไทเลอร์เนี่ยก็สามารถเอาเหล็กนะครับแทงเข้าไปที่คอ ยังไม่ทันจะ รู้ว่าตายหรือยังนะครับไอ้น้องเมียเนี่ยก็เอาพลั่วฟาดตั้มทีเดียวก็เสร็จเรียบร้อยครับตายซีแงแก่เลย แล้วสองคนเนี่ยกำลังจะปีนขึ้นทางช่องแต่ว่าพอดีนักโทษก็แหกคุกแหกกันมาพอดี ก็จำเป็นต้องไปทางอื่น ทีเนี้ยพอไปถึงลานกว้างๆนะครับไอ้นักโทษพวกนี้เป็นนักโทษเดนตายที่แบบ ผมไม่รู้มันวุ่นวายอะไรกันมันตีทั้งคือผู้คุมก็เข้ามา ต่อสู้กับนักโทษนักโทษก็ตีกันไปตีกันมาไม่รู้เอามีดเอาเหล็กเอาอะไรมาจากไหนทีนี้ก็ต่อสู้กันพระเอกก็จำเป็นต้องฝ่าไปนะครับ ซึ่งพอมีนักโทษเห็นผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนจะหื่นกามหรือเปล่าไม่รู้ก็พยายามที่จะลากไอ้น้องเมียเนี่ยไปข่มขืนกันตรงนั้นเลยตรงที่มันวุ่นวายขนาดนั้นนะครับทีเนี้ยไอ้พระเอกก็ โดนอิฐฟาดตึ้มล้มลงไปคือฉากเนี่ยเป็นฉากที่แบบโอ้โหต่อสู้กันต่อเนื่องยาวนานมาก พระเอกเนี่ยก็พยายามที่จะต่อยซ้ายต่อยขวาคือแบบแม้เสี้ยววินาทีเดียวก็คือต้องขยับตลอดเวลาแล้วก็ต้องต่อยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไปช่วยน้องเมียจนได้นะครับหยิบไอ้ที่ออกกำลังกายมาฟาดตึ้มเข้าหน้าไอ้โจรที่ลากน้องเมียไปทีเดียวนะครับโอ้โหหน้ายุบเลย ทีเนี้ยก็เป็นจังหวะที่พระเอกออกมาจากลานตรงนั้นได้ นิกก็ระเบิดตั้มประตูเข้ามาพระเอกก็วิ่งออกไปตามประตูแล้วก็มีการต่อสู้กัน และก็เป็นจังหวะที่ ไอ้พวกสุราฟเนี่ยก็รู้ตัวแล้วว่าน้องชายตายโอ้โหรู้ข่าวอะไรไวขนาดนั้น ก็ตามพวกพระเอกมานะครับมีทั้ง รถมอไซค์นะครับ ตามมาแล้วก็ไอ้พวกมอไซค์เนี่ยคือรถหุ้มเกราะเนาะยิงยังไงก็ไม่เข้าไอ้พวกนี้ก็เอาพวกมอไซค์นี่ก็ขับมาใกล้ๆแล้วก็เอาระเบิดติดระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม มีคันหนึ่งนะครับที่แบบมีคนเสียชีวิต แล้วไอ้ซานโด หลานชายของเขาเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเอ้ยทำไมพวกนี้ยิงมาแบบเขาไม่รู้เหรอว่าเราอยู่ข้างในทั้งที่จริงแล้วลุงของเขาเนี่ยไม่สนใจอะไรแล้วนะครับเมื่อน้องชายเขาตายเนี่ยเขาจะฆ่าทุกคนทิ้งให้หมด แต่ไอ้ซานโดยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นครอบครัวของนากาซีอยู่ ทีนี้ก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นโอ้โหแบบ ไล่ล่ากันอย่างเมามันพระเอกเนี่ยก็ขับรถชนมอไซค์บ้างยิงบ้างเปิดกระจกยิงบ้างสุดท้ายก็รถสองคันที่รอดออกไปก็เป็นรถของเยสนิก พระเอกแล้วก็ครอบครัวทั้งสามคนนะครับ พอหนีออกมาได้ก็ขึ้นไปที่รถไฟพอขึ้นรถไฟเนี่ย โอ้โหทันทีทันใดก็มีเฮลิคอปเตอร์ตามมาที่รถไฟนะครับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งยิงมาปุ๊บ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  พระเอกก็ ทะลุไปอีกตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งก็คือเตรียมอาวุธหนักไว้อยู่แล้วยิงสวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งตกอีกลำที่สองขึ้นมาพระเอก ก็โผล่ไปอีกตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งก็จะยิงเหมือนกัน โดนโอ้โหไอ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยยิงจรวดมาตั้มพระเอกก็หล่นลงไปข้างล่าง และก็ไอ้พวกนี้ก็ได้จังหวะที่เข้ามาจอดบนรางรถบนตู้รถไฟนะครับ แล้วก็ส่งไอ้ตัวทหารพวกนี้เข้ามาโอ้โหพวกนี้เนี่ยเหมือนมืออาชีพเหมือนทหารมืออาชีพเลยนะครับซึ่งพระเอกก็เก่งกว่านั่นแหละแต่ว่าโอ้โหคนน้อยกว่าเนาะ บางทีก็สามหนึ่งบ้างสองหนึ่งบ้างพระเอกก็ต่อสู้โอ้โหทั้งต่อยทั้งเตะโอ้โหวุ่นวายกันใหญ่เลย แล้วก็ นิกเนี่ยก็ต่อสู้กับผู้ชายนะครับสองหนึ่งโอ้โหเป็นฉากที่มันมากแล้วไอ้พวกนั้นน่ะ ก็พอนิกอะมัน มันฆ่าไอ้สองคนได้ใช่ไหมครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็ยิงเข้ามาปุ๊บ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  เข้ามาที่ไอ้หัวหัวรถไฟอะเนาะไอ้หัวรถไฟเนี่ยเครื่องควบคุมมันก็พัง ทีเนี้ยพระเอกก็วอหานิกนิกนิกอ่านิกตายหรือเปล่าพอพระเอกวิ่งมาที่หัวรถไฟอ้าวนิกไม่ได้ตายนะครับแต่ว่า คือวิทยุสื่อสารก็เสียแล้วก็ เบรกก็เสียเอาทำไงนิกวิ่งกลับไปย้อนเข้าไปข้างหลังบอกให้ทุกคนจับให้แน่นพระเอกยังไม่ทันจะได้จับเลยครับตั้มรถไฟก็พลิกคว่ำนะครับแต่ว่าโอ้โหปาฏิหาริย์ทุกคนรอด พอลงมาจากรถไฟได้นะครับทุกคนก็ขึ้นเรือไปเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินพอขึ้นเครื่องบินนะครับในจังหวะที่ว่าไอ้เยสเนี่ยก็โทรไปที่เวียนนานะครับบอกว่าเอ้ยต้องเตรียมพยาบาลนะห้องพยาบาลนะเราจะไปจอดที่ถนนเส้นนี้ แล้วก็ถามไอ้ซานโดว่าอ้าวซานโดจะเป็นยังไงต้องการอะไรไหมไอ้ซานโดเนี่ยก็ อ่ะผมหิวจริงๆมันเจ้าเล่ห์นะครับ ก็ไปใช้โทรศัพท์นั่นนะโทรหาลุงโอ้โหซานโดเอ้ยคือเขายังคิดว่าเขาเป็นครอบครัวนากาซีแล้วไอ้พระเอกเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อเขานะครับเขาโกรธพระเอก แต่ทีเนี้ย ก็นั่นแหละคือสิ่งที่เขาผิดพลาดพอรักษาตัวกันได้แป๊บเดียว ไอ้พวกนั้นก็ตามมาแล้วครับซึ่งพระเอกก็ คือยอมรับแหละว่าไอ้ซานโดเนี่ย ก็ทะเลาะกับพระเอกนะครับว่าพ่อเขาเนี่ย ถึงจะเป็นพ่อที่ไม่ดีแต่พ่อเขาไม่เคยทิ้งเขาไปอันนี้คือจี๊ดใจดำพระเอกเลยนะครับเพราะว่าในภาคที่แล้วเนี่ย พระเอกเนี่ยต้องไปรบที่อัฟกานิสถาน ทิ้งลูกชายของเขาเนี่ยซึ่งเป็นมะเร็งเนี่ยให้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งพระเอกก็ คือเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาผิดที่ทิ้งลูกกับเมียไว้ให้ยอมรับชะตากรรมนะครับแต่เขาก็ไปทำหน้าที่อื่นแต่เขาก็บอกว่าถึงยังไงก็แล้วแต่แม่ของเขาก็คือครอบครัวของเขา ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็ต้องหนีแล้วนะครับพอในจังหวะที่กำลังจะหนีเนี่ยทุกคนขึ้นรถไอ้ซานโดเนี่ย ก็เปิดประตูวิ่งออกไปนะครับพระเอกก็จำเป็นต้องขับรถพาสองแม่ลูกออกไปก่อน เยสเนี่ยก็วิ่งตามไป ซึ่งพอไปถึงระหว่างทางไอ้ลุงนั่นก็ขับรถมาพอดีนะครับ ยิงตุ้ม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 สวนมาเยสก็ต้องหลบ ทีเนี้ย จังหวะเนี้ยซานโดก็ต้องคิดแล้วว่าอ๋อจะกลับไปหาแม่หรือจะไปหาลุงแต่สุดท้ายแล้วนี่ก็ขับรถเข้ามาพอดีนะครับแล้วก็โดน อาร์ พี จี ระเบิดตั้มไอเด็กเนี่ยก็วิ่งไปหาลุงแล้วขึ้นรถนะครับซึ่งเขาก็จะพยายามบอกลุงว่าเฮ้ยแม่เขาไม่ได้ผิดนะที่พ่อเขาตายเนี่ยไม่ใช่ความผิดของแม่ นะครับแต่ ลุงเขาอ่ะ คือแน่นอนถึงจะบอกยังไงเขาก็ต้องฆ่าแม่ ของไอซานโดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คือเป็นความผิดของแม่เขาที่ทำให้พ่อทำให้ดาวิดเนี่ยตายนะครับโอ้โหจังหวะนี้คือไอซานโดเนี่ยคือเศร้าเลยคือเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าอ๋อ เรียบร้อยละสิ่งที่เราโทรไปเนี่ยเพราะว่าเขาถามปู่เขาว่า อ่า ลุงจะฆ่าแม่ไหมปู่เขาก็ตอบว่าถ้าไม่อยากให้แม่ตายก็ไม่ต้องโทรมาแต่แรกโอ้โหคำนี้คือยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ในจังหวะนี้ก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น ก็ มีคือทั้งเฮลิคอปเตอร์มา ข้างบนตึกแล้วก็ข้างล่างตึกนี่ก็โหทหารเป็นสิบยี่สิบคนนะครับไอ้พวกนากาซีนี่แหละเข้ามายิงถล่มโอ้โหแล้วคนสามคนนะมันก็ต่อสู้ยิงโอ้โหต่อสู้ทุกคนก็จะมีชุดเกราะนะครับบางทีก็ยิงโดนแต่ว่ามันก็คือเจ็บนะครับยิงโดนบางทีมันถ้าไม่โดนจุดสำคัญก็ไม่ถึงกับตายนะครับ กลุ่มของพระเอกเนี่ยก็โดนต้อนนะครับทั้งข้างบนข้างล่างสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกันว่าจะต้องไปจี้เอาเครื่องบินไอ้ลำที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยมาให้ได้แล้วก็สั่งให้ เยสกับนิกเนี่ยไปจัดการเรื่องเครื่องบินพระเอกเนี่ยจะต้านข้างล่างเองแต่ในจังหวะหนึ่งนะครับที่แบบ นิกเนี่ยกำลังต่อสู้กับไอ้คนอยู่บนดาดฟ้าซึ่งเป็นตึกที่สูงมากครับน่าจะเป็นร้อยกว่าชั้นแหละ แล้ว นิกเนี่ยพลาดนะครับตกลงมาแล้วมันเป็นกระจกใสๆที่ คือพอนิกกับไอ้ตัวร้ายเนี่ยตกลงมาเนี่ยก็คือต่างคนต่างสลบไอ้โจรมันก็ถลายไปเล็กๆช้าๆนะครับ ไอ้โจรก็ตกจากดาดฟ้าแล้วตอนนี้คือนิกกำลังจะตกพระเอกเนี่ยก็จำเป็นต้องวิ่งขึ้นไปช่วยซึ่งพระเอกเนี่ยก็วิ่งทะลุกระจกไปแล้วยิงกระจกให้แตกนะครับ คือวิ่งทะลุกระจก ไอ จากห้องไปแล้วก็ยิงกระจกที่เป็น หลังคาเนี่ยให้แตก พวงพระเอกก็คือคว้าเหล็กได้พอดีแล้ว ก็คว้านิกไว้ ไอ้โจรนะครับซูราฟเนี่ยก็มาถึงพอดีโอ้โหเป็นจังหวะที่คือต่อสู้ไม่ได้เลยไอ้ซูราฟก็บอกว่าโอ้จะยินดีมากเลยในการฆ่าแกนะครับแล้วก็ยิงไปที่มือนัดหนึ่งตั้มพระเอกก็ยังไม่ยอมปล่อย แสดงว่าแกรักผู้หญิงคนนี้มากใช่ไหมฉันจะทำให้แกเนี่ยได้รู้ซึ้งถึงการเสียคนรัก ทันใดนั้นก็ตั้มนะครับคือ ไอ้นิกเนี่ยตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็ยิงไปที่กระจกทำให้ไอ้ซูราฟเนี่ยก็ห้อยตองแต่งอยู่เหมือนกัน ในจังหวะนั้นพระเอกก็ โยนคือเหวี่ยงให้นิกนะครับเข้าไปในตัวตึกนะครับกระจกแตกป้วงแล้วเข้าไป จังหวะนั้นน่ะพระเอกก็ปีนขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็ต่อสู้กับไอ้ซูราฟเนี่ยโอ้โหเป็นจังหวะที่หวาดเสียวมากนะครับต่อยกันไปต่อยกันมา ในจังหวะหนึ่งนะครับที่แบบกับปืนเนี่ยเวลายิงไปโดนกระจกแต่ว่ากระจกมันกำลังร้าวอยู่นะครับแล้วก็ในจังหวะที่พระเอกไม่มีอาวุธแล้วไอ้ซูราฟกำลังจะเอามีดเข้ามาแทงพระเอกแต่ก็เหยียบกระจกตรงนั้นที่มันร้าวอยู่ก็ต้อง หล่นลงไปอ๋อแต่ไม่ลงถึงข้างล่างนะครับมันลงเข้าไปแค่อีกชั้นหนึ่งนะครับไม่ไม่ถึงกับอ่าตกลงไปข้างล่างสุดทีเนี้ยไอ้ซูราฟเนี่ยกำลังสลบอยู่แต่จังหวะนั้นก็คือไอ้เยสเนี่ยก็ได้เฮลิคอปเตอร์แล้ว โอเคพระเอกก็ต้องรีบไปเพราะมันอยู่คนละชั้นนะครับจากลงไปฆ่าก็จะเสียเวลาเดี๋ยวกลัวโดนบุกตามมาอีกนะครับ กำลังจะขึ้นไปที่เฮลิคอปเตอร์ ไอ้ซูราฟเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมานะครับวิ่งตามไปเหมือนกัน จังหวะที่เยสกำลังขึ้นเครื่องบินก็โดนยิงตั้มตั้มตั้มโอ้โห ไม่รู้ว่าโดนจุดไหนนะครับคือทะลุเสื้อเกราะน่าจะโดนตรง ระหว่าง เสื้อเกราะกับเอวนะครับก็โดนเข้าไปหลายนัดไม่ตายทันทีนะครับแต่พอขึ้นเครื่องบินไปก็เสียชีวิตนะครับโอ้โหจังหวะนี้ คือนิกเป็นคนขับเครื่องบินแล้วก็คือเสียใจมากน้องชายเขาเสียชีวิตนะครับ พอทุกคนไปถึงที่ปลอดภัยแต่ไอ้ซูราฟเนี่ยไม่รู้เอาเบอร์โทรพระเอกมาจากไหนนะครับแล้วก็โทรหาพระเอกบอกว่าเนี่ย ฉันเนี่ยกำลังมองเครื่องบินอยู่ แต่ก็ ตัดสินใจออกไปจากประเทศนี้ไม่ได้ถึงกลัวตำรวจแค่ไหนก็คือไม่ไปนะครับคือจะต้องสะสางกับพระเอกให้ได้แล้วพระเอกก็บอกว่าอืมก็จะสะสางเหมือนกันแหละก็ไม่อยากไปเหมือนกันแหละ ก็เลยไอ้ซูราฟเนี่ยก็เลยบอกสถานที่ที่ไอ้ซูราฟอยู่พระเอกก็เอาอาวุธหนักขึ้นไปบนกระบะซึ่งนิกเนี่ยก็จะตามไปด้วยแต่พระเอกไม่ยอมให้ตามไปนะครับบอกว่าให้ไปส่งครอบครัวนี้ในที่ปลอดภัย พระเอกนี้ก็ไปคนเดียวนะครับพอไปถึงจุดหมายโอ้โหปืนยิงระเบิดครับตุ้ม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 โอ้โหถล่มทลายทั้งเครื่องบงเครื่องบินตึกนู่นนี่นั่นโอ้โหไม่กลัวเลยนะว่าไอ้ซานโดอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าก็คือเหมือนกับเขารู้แหละว่าไอ้เด็กคนนี้อยู่ตรงไหนเขาก็ยิงระเบิดควันเข้าไปในจุดนั้นนะครับไอ้พวกนี้ก็ วุ่นวายกันใหญ่พระเอกก็เข้าไปยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โหคือพระเอกนี่มันโคตรโหดนะครับคนคนเดียวเนี่ยฆ่าคนไปได้หลายคน และในจังหวะนั้นนะครับพระเอกเนี่ย พอเข้าไปถึงไอ้ตัวร้ายแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ต่อสู้กันครับแต่ไอ้ตัวร้ายเนี่ยเอาระเบิดเนี่ยแขวนไว้ที่ซานโด ซึ่ง คือถ้าพระเอกยิงไอ้ซูราฟเนี่ย แน่นอนว่ามันก็จะกดระเบิดให้ซานโดตายพระเอกเนี่ยก็โอ้โหยอมนะครับที่จะ วางปืน แล้วไอ้ซูราฟเนี่ยมันก็สั่งให้ซานโดเนี่ยยิงพระเอกนะครับเอาปืนจ่อที่หัวแล้วก็ยิงเลยผู้ชายคนนี้คือคนที่ฆ่าพ่อของแก แต่ท้ายที่สุดแล้วซานโดก็ไม่กล้ายิงนะครับคือมันก็ยังไงก็เหมือนเป็นน้าหลานกันนะครับอ่าสิ่งที่พระเอกพูดมามันก็ถูกต้อง แต่พอจังหวะที่จะไม่ยิง ไอ้ซูราฟเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะยิงพระเอกในจังหวะนั้นนิกก็เข้ามาพอดีไอ้นี่ก็คือได้ยินเสียง เขาก็ขยับตัวปุ๊บทันทีก็จับไอ้ซานโดเป็นตัวประกัน ในจังหวะนั้นเองที่ อืมนิกก็คือจำเป็นต้องวางปืนเหมือนกันครับสองคนนี้ยอมวางปืนแต่พระเอกของเราไทเลอร์นะครับก็พยักหน้ากันกับซานโดซานโดก็ หลบปุ๊บแล้วก็หยิบรีโมทออกมาด้วยนะครับในจังหวะที่โดนล็อกคออยู่นะครับ พระเอกก็เลยได้ต่อสู้เป็นจังหวะที่ อ๋อในจังหวะนั้นเนี่ยนิก กับซูราฟเนี่ยก็ได้ยิงกันด้วยนะครับ แล้วก็นิกเนี่ยก็บาดเจ็บแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันกับซูราฟโอ้โหต่อยกันจังมันนะครับต่อยกันไปต่อยกันมาเอาเหล็กมาแทงบ้างคือแทงกันโอ้โห คือตรงเนี้ยถ้าเล่ามันจะยาวนะครับแต่สุดท้ายแล้วพระเอกมันก็ ชนะ ไอ้ตัวร้ายได้นะครับแล้วก็ปืนคือล้มไปแล้วเนี่ยก็คือมันไม่เหมือนหนังเรื่องอื่นนะที่แบบไอ้โจรล้มแล้วใช่ไหมถูกแทงแล้วไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่าพระเอกนี่ก็ยิงที่หัวต่ำไปอีกนัดนึงนะครับ จังหวะนั้นตำรวจก็มาพอดี พระเอก ก็ได้ไปนอนคุกนะครับในจังหวะนั้นก็คือตัวเองก็โอ้โหเจ็บหนักแล้วนะครับไปไม่รอด ได้ไปนอนคุกกับนิกซึ่งนิกก็ไม่ถึงกับตายก็ได้รับการรักษาตัว ในตอนจบของเรื่องนี้นะครับ ในขณะที่พระเอกกำลังจะถูกส่งตัวไปที่ เรือนจำ เขาก็มาส่งให้เจอกับผู้ชายลึกลับในช่วงต้นเรื่องนะครับที่มอบภารกิจให้พระเอกแล้วพอได้คุยกัน ผู้ชายลึกลับคนนี้ก็ชวนให้พระเอกมาทำงานกับเขาโอ้โหคุณจะได้ไม่ต้องติดคุกนะผมแต่ว่าคุณต้องทำงานกับผม อีกชิ้นหรือสองชิ้นพระเอกก็บอกว่าโอ้โห ผมทำงานกับคุณได้แต่ว่า คู่หูผมผมไม่ยอมทิ้งแน่นอน แล้วรถอีกคันก็ตามมานะครับนั่นก็คือเป็นรถของนิกซึ่ง ตรงเนี้ย Netflix เนี่ยกำลังจะปูทางไปในหนังเรื่อง จี ไอ Joe หรือเปล่า นะครับก็ถ้าใครมีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องล่าสุดเนี่ยคือหนังเรื่อง Transformer เนี่ย ก็มีไอ้ผู้ชายคนนี้แหละที่ไปชวน ไอ้พระเอกของเรื่องใน Transformer เนี่ยไปทำงานกับ จี ไอ Joe เอ๊ะมันจะเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ยังไงสำหรับคนที่มีข้อมูลก็ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยการกดหนึ่งด้วยนะครับถ้ามีอะไรที่อยากให้ผม ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ The Spoiler เล่าหนัง ขอสวัสดีครับผม